เราเรียกว่าอ่าของสิ่งนี้ครับมันคือคดจักจั่นครับพี่แจ๊ค
อืมค่ะคดจักจั่น
คดอ่า ใช่ครับคดจักจั่นตามรูปภาพที่ผมส่งเข้าไปในในในช่องแชทเลยนะครับคือ
อืม อืม
เอาพูดถึงวัตถุชิ้นนี้ก่อนนะครับคดจักจั่นเนี่ยเป็นวัตถุทนจิตนะครับทนจิตชนิดหนึ่งที่ ไม่ต้องปลุกเสกก็มีพุทธานุภาพก็คือมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อืม
ทีนี้ เขาก็เล่าให้ผมฟังเรื่องหนึ่งว่าผมอยากจะให้ซินแสเนี่ยครับนำของสิ่งนี้ไปแล้วเดี๋ยวจะเจอกับ เจ้าของที่แท้จริง ผมก็อ่ะครับได้ครับแล้วแล้วคือเป็นใครอะไรยังไงเขาก็ไม่ได้เล่าอะไรผมนะครับ
อืม
เขาก็บอกเดี๋ยวซินแสไปเดี๋ยวก็รู้เองครับผมฝากด้วยแล้วกันเพราะว่าอยู่กับผมมานานแล้วผม เอ่อ มันมันทำให้ชีวิตผมอ่ะมีปัญหาผมก็เลยมองหน้ากับทีมงานว่าอ้าวแล้วทีนี้ผมอ่ะนึกในใจนะครับ แล้วเรารับสิ่งนี้มาเนี่ยเราจะไม่เกิดปัญหาหรออะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แต่ทีนี้เขาก็บอกว่าซินแสรับไปเถอะครับช่วยผมนิดนึงผมก็อ่ะโอเคครับ
อืม
ในโลกใบนี้เราอาจจะแบ่งคร่าวๆเนี่ยได้เป็นสามประเภท
ก็รับของชิ้นนี้มาก็ หลังจากนั้นเนี่ยก่อนที่ผมจะรับของชิ้นนี้เนี่ย
ประเภทที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า taker อาจแปลว่า
ช่วงที่ระหว่าง เราเนี่ยกำลังคุยกันนะครับนั่งคุยกันเนี่ยมันมีเหมือนกับ เสียงบางอย่างครับพี่แจ๊คมันเป็นเหมือนกับเสียงคลื่นซาซามาแทรก
อืม
มาตลอดระยะเวลาที่เราคุยกันกับลูกค้านะครับ
อืม อืม
แล้วก็มีเสียงคนพูดเบาๆว่า พาผมไปด้วย
อืมอืม
ทุกคนก็นั่งมองหน้ากันแล้วก็ถามหาว่าใครเปิดทีวีใครเปิดอะไรเงี้ยทีเนี้ยสิ่งที่ผมสังเกตเจ้าของบ้านคือเขามีท่าทีแบบลุกลนผิดปกติอะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็บอกอ๋อซินแสรับไปเถอะครับรับไปเถอะช่วยผมนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็อ๋อโอเคครับตอนแรกผมจะปฏิเสธที่จะไม่รับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าของชิ้นเนี้ยมันมีความประวัติความมาเป็นมายังไงอะไรแบบไหน
อืมอืม ค่ะ อืม
นะครับทีนี้ด้วยความที่ว่าลูกค้าเนี่ยก็ คะยั้นคะยอให้เราแล้วเราก็เกรงใจลูกค้าเราก็รับไว้
อืม
ซึ่งผมรับของชิ้นนี้มาครับพี่แจ๊ค ตอนที่รับเนี่ยมันมีความรู้สึกคือความหดหู่
อืม
มันเหมือนกับ ความโหยหาอะไรบางอย่างซึ่งเราก็บอกตัวเองไม่ได้เหมือนกันผมก็ให้ทีมงานเป็นคนจับเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
ทีมงานก็รู้สึกเดียวกันว่าพี่ทำไมมันผมรู้สึกเศร้าๆอ่ะพี่มันมันมันไม่สดชื่นเลยอ่ะ
อืม
ผมบอกอ่ะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเอาไว้ที่หน้ารถกันละกันก็ขอตัว
อืม
กลับนะครับก็ระหว่างเดินทางกลับเนี่ยผมก็จะแวะที่โลตัสนะครับเพื่อหาทานอะไรกินกันก่อนที่เราจะเดินทางกลับมาที่บ้าน
อืม อืม
สิ่งที่เราออกมาครับหลังจากกินข้าวเสร็จคือมันมีอุบัติเหตุข้างๆที่เราจอดรถครับพี่แจ๊ค
ค่ะ
ให้ก็คือตามที่จอดรถของโลตัสก็จะมีเป็นล็อกใช่ไหมครับเป็นแถว
อืม อืม
ผมอ่ะอ่า จอดอยู่แถวที่หนึ่งนะครับสมมตินะที่ต่างว่าจอดอยู่แถวที่หนึ่งแล้วอุบัติเหตุการเฉี่ยวชนรถกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยอยู่แถวที่สามนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับพี่แจ๊ค
อืม อืม อืมค่ะ
คนสี่ห้าคนอ่ะมารุมที่รถผม
อืม
ซึ่งมันห่างจากจุดที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
ค่ะ
ผมก็ อ่ารีบรีบเดินทางไปที่รถก็ถามว่าเออพี่ครับ
อืม